3ด้ามนี้นะครับนักเรียนก็จะสามารถที่จะสร้างสรรค์งานผลงานภาพเขียนได้แล้วนะครับ ครับต่อไปก็เป็นสีน้ำนะครับ สีน้ำนั้น มีให้เลือกหลายเกรดนะครับสีน้ำที่ผลิตออกมาขายนั้นนะครับมีที่เป็นเกรด ที่เป็นระดับศิลปิน นะฮะเกรดสำหรับนักเรียนนะครับแล้วก็สำหรับเด็กๆเล็กๆนะครับสำหรับนักเรียนที่ฝึกฝนเนี่ยครูแนะนำว่านักเรียนควรจะเริ่มต้น โดยการซื้อสีน้ำที่มีเกรดมีคุณภาพปานกลางนะครับ ควรจะเป็นสีที่แยกขายกันเป็นหลอดนะฮะที่มี คุณสมบัติมาตรฐานพอสมควรนะครับ สีที่จำเป็นในการใช้นะฮะ มีอยู่ด้วยกันประมาณ10สี นะครับ อันดับแรก นะครับเราก็คงจะต้อง เลือกหาซื้อสีที่เป็นแม่สีก่อนนะครับก็คือสีเหลือง สีแดง สีน้ำเงินนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีสีที่เป็น ส่วนประกอบนะครับที่ทำให้ภาพของเราจะดูสดใสและมีชีวิตขึ้นนะครับซึ่งเป็น ที่สีขั้นที่สองนะครับสีเขียวก็คือสีเขียวนะครับ สีส้ม นะฮะ สีม่วง นะครับ ส่วนสีเสริมอีก 2-3 สีนะครับที่เหลือก็คือสีน้ำตาลนะฮะเราในรูปเขียนของเราก็คงจะต้อง มีโทนสีที่ออกไปทางสีน้ำตาลบ้างนะครับ สีน้ำตาลนี้ก็เป็นสีน้ำตาล ออกแดงนิดนึงนะครับและอีกตัวหนึ่งก็คือสีน้ำตาลออกเหลือง นะครับนอกจากนั้น ในการเขียน นะครับมันก็จะต้องจำเป็นต้องใช้สีฟ้าอ่อนนะครับลงไปบ้างนะครับหรือมีสีเขียวสด นะครับ อุปกรณ์ชิ้นต่อไป นะครับ ก็คือจานสี นะครับ จานสีสำหรับสีน้ำ นะครับควรเป็นจานสีที่ มีร่องสำหรับบีบสีลงไปเป็นช่องๆนะฮะเพื่อไม่ให้สีเนี่ยมาปะปนกัน นะครับและก็ควรจะมีช่องสำหรับที่จะระบายสี นะฮะไม่ใช่ระบายสีก็คือผสมสีนะครับผสมสีให้ได้พื้นที่ที่พอสมควรนะครับมีพื้นที่ที่ใหญ่นะฮะพอสมควรทีเดียวนะครับ ต่อไปครับ กระดาษกาวน้ำ นะฮะซึ่งเอาไว้ใช้สำหรับเวลาเตรียมพื้นนะครับพื้นกระดาษในการเขียน นะครับ ผ้าเช็ดสี นะฮะซึ่งนักเรียนควรจะต้องเตรียมเอาไว้หลายๆชิ้นพอสมควรนะครับ ถังสำหรับใส่น้ำ นะฮะ แล้วก็ กระป๋องสเปรย์นะครับไว้สำหรับฉีดพ่นให้ทั่วภาพนะครับเพื่อที่จะให้ทำให้ภาพนั้นมีความชุ่มชื้นนะครับ ครับหลังจากที่นักเรียนได้ลองฝึก การร่างภาพแล้วการลงน้ำหนักแสงเงาแล้วนะครับและก็การจัดภาพนะครับนักเรียนลองมาทำความเข้าใจกับเรื่องของการใช้สีนิดนึงนะครับก่อนที่นักเรียนจะลงมือฝึกฝนนะครับการเขียนภาพเบื้องต้น นะครับ ก่อนลงมือเขียนนักเรียนควรทำความเข้าใจกับทฤษฎีสีเบื้องต้นสักนิด แม่สีนั้นมี3สี คือ เหลือง แดงน้ำเงิน เมื่อเรานำสีเหลืองผสมกับสีแดงก็จะได้สีส้ม เมื่อเรานำสีเหลืองผสมกับสีน้ำเงิน ก็จะได้สีเขียว ส่วนสีแดงรวมกับน้ำเงินจะได้สีม่วง เราจะได้สีในวงจรสีขั้นที่1และ2สีที่ใกล้กันเรียกว่าสีข้างเคียง หากเราต้องการเพิ่มค่าน้ำหนักของรูปให้เข้มขึ้นพอสมควร ก็ใช้สีข้างเคียงตัวอย่างเช่น หากรูปทรงมีสีเหลืองต้องการทำเงาของวัตถุสีเหลือง ต้องใช้สีส้มเข้าไปผสมแต่หากต้องการเพิ่มค่าน้ำหนักให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น ต้องใช้สีคู่ตรงข้ามซึ่งมีคู่สีดังนี้ สีเหลืองกับสีม่วง สีแดงกับสีเขียว สีน้ำเงินกับสีส้ม สีคู่ตรงข้ามนี้นำมาผสมกันจะเกิดการฆ่าสีทำให้สีนั้นหม่นลงตัวอย่างเช่นถ้านักเรียนเขียนส้มที่มีสีเหลืองและต้องการให้เงาของส้มมีความชัดเจน นักเรียนต้องใช้สีม่วงเข้ามาผสม หลังจากนี้นักเรียนควรทดลองเขียนรูปที่มีสีสันแตกต่างกัน ทดลองใช้สีข้างเคียงและสีตรงข้าม เข้ามาผสม สังเกตความแตกต่างเพื่อเป็นประสบการณ์ในการปฏิบัติจริง
ครับ และพื้นฐานที่สำคัญที่สุดสำหรับการสร้างสรรค์งานศิลปะในทุกแขนงก็คือการ drawing หรือว่าการร่างภาพนั่นเอง ซึ่งผู้เรียนจะต้องมีการฝึกฝนการใช้เส้นให้มีความแม่นยำอยู่เสมอนะครับ เพราะภาพเขียนนั้นแม้จะมีการใช้สีที่ดีเพียงใด ถ้าหากภาพไม่ถูกต้องบิดเบี้ยวแล้ว ก็จะขาดความสมบูรณ์ไปได้นะครับ ดังนั้นการสร้างงานทัศนศิลป์ที่ดีนั้นจะต้องประกอบไปด้วยสติปัญญา ความนึกคิดจินตนาการ ประกอบเข้ากับเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะครับ จึงจะสร้างภาพให้เกิดความงามและมีความสมบูรณ์ได้ครับ